สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตรีวิวในส่วนของ Cross Servo นะครับ เป็น Analog Cross Servo นะครับ 2 รุ่นนะครับ วันนี้ขอแนะนำ2รุ่นนะครับ ตัวบนนะครับสีดำเป็น Cross ของ JBL นะครับ 3 ทางนะครับ รุ่น M553 นะครับ M553 เป็น Cross 3 ทางนะครับ Made in USA นะครับ ส่วนตัวข้างล่างนะครับเป็น cross 3ทางของ DBX นะครับ รุ่น 234 XS นะครับ cross 3ทางเหมือนกันนะครับ ของมหาจักรนะฮะลองดูข้างหลังนะครับ นี่ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ ช่องต่อสายไฟต่างๆนะครับ นี่ช่อง ปลั๊กสายไฟนะครับสำหรับเสียบไฟ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็มี ช่องต่อสัญญาณ Output นะครับ 3 ช่องนะครับ Input นะครับ ก็จะมี สัญญาณที่เป็น Low นะครับ เสียงเบส Mid เสียงกลาง แล้วก็ High เสียงแหลมนะครับ เหมือนกันนะครับของ DBX ก็ Input แล้วก็ Low Mid High เหมือนกันนะครับ Channel 1 Channel 2 ซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ นะครับถือว่า เป็นงานที่สมบูรณ์นะครับ สวยงามนะครับทั้งสองรุ่นนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0989735736 นะครับ 0989735736 สินค้าที่ร้านเรายังมีอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Amp นะครับ EQ นะครับ Driver Rack นะครับ หลายรุ่นนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ มีสินค้ามากมายก่ายกองนะครับ ทั้งอนาล็อกและดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวพาส่ายกล้องดู กันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็จะพาเดินชม แบบรวดเร็วนะฮะ เดี๋ยวยังไงถ้าลูกค้าสนใจก็โทรติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0989735736 นะครับ 0989735736 นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอพานทอง นะครับ ติดนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครนะครับ อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ สินค้านำเข้าหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น power amp mixer equalizer นะครับ compressor digital effect นะครับ ต่างๆนะฮะ หลายรุ่นนะครับ EQ ระดับเทพๆนะครับ เรายินดีบริการแลกเปลี่ยนนะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยน turn ทุกรุ่นนะครับ แล้วแต่ลูกค้า